เดินทางเมืองยุโรปจะเมืองไทยโลกสามัญชนธรรมดา
นี่
หากินก็จะหนังหน้าเหี่ยวก็จะได้ขบเคี้ยวก็ยากไม่ชราฟันฟางจนจะหักหมดป่าตามัวจนจะมองไม่เห็นริ้วรอยของความลำเค็ญอยู่ที่เส้นผม
เฮ้ย
มั่ว
เข้าท่าอยู่นะเข้าท่าอยู่นะ เข้าท่าอยู่นะ
นี่ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ผู้เฒ่า
เช่า
คำนึงถึงคนเฒ่าคนแก่ทั้งเป็นพ่อแม่ลูก
ยังเดียวนอน
ออมวันละนิดละหน่อยเก็บสิบเป็นร้อยส่งลูกได้ค่าเรียนหวังเพียงเพื่อลูกเติบโตได้เป็นผู้มีการศึกษาหนทางในภายภาคหน้าเป็นเจ้าคนนายคน ผู้เฒ่าเอ๋ย
หย่อนยาน
นางหย่อนยา
สมบัติโบราณ
ลูกเรามาเอาใจ
นะ
ผู้เฒ่าเอ๋ย เนื้อหนังเหี่ยวยน สมบัติมากน้อย จะพูดคนเอาใจ
จริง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 ร้องเวอร์ชันช้าแต่ก็ร้องได้นะเนี่ย มันไม่มีเวอร์ชันช้า
ผู้เฒ่าเอ๋ย
ต้องตบไปเลย
เสียงเพลงไม่มาเลยเนาะ
ผู้เฒ่าเอ๋
เอ๋
ยเนื้อนางหย่อนยานสมบัติมโหฬาร
ย
ลูกหลานมาเอาใจ นะผู้เฒ่าเอ๋
ผู้เฒ่าเอ๋
ย
ย
เนื้อนางเหี่ยวย่น
เนื้อหนังเหี่ยวย่น
สมบัติมากล้น ยังก็มีคนเอาใจ
ผู้เฒ่า ครู
เวอร์ชันอะไรวะเนี่ย
เท่าที่เป็นผงหอมา
เรา ตาดู
ชูจนร้านเติบใหญ่
จนลูกหลานเติบใหญ่
ตอบแทนน้ำใจที่รดน้ำ
แทนน้ำใจรดน้ำดำหัว สังคมทวีความดิ้นรนสอนคนให้คิดเห็นแก่ตัวเพราะเท่าที่ฟันหักตามัว
กลัวไม่มีไฟเผา ไปเอาเวอร์ชันมาอีกคน
โอ้มันน่าดูเลย
รร้องอ่ะเพลงนี้
มันมันมันเพลงเนี้ย
เอาจีเพลงหนึ่งมา
อ่าจีใครร้อง
เออ
คาราบาวครับคาราบาว
คาราบาว
คาราบาวก็ได้นะเอาเอาเอาอยากฟังอะไรคาราบาวพี่ได้หมดอ่ะ
ได้ ไม่ใช่เขาถามว่าใครร้อง
อ๋อ
อ๋อ
คนเก็บคนเก็บฟืนเหรอเอาเอาอะไรเอาอะไร
ได้
เอามาเอามา
เอาเก็บฟืนครับเก็บฟืน
มาเก็บไปเลย
พอดีที่บ้านฟืนหมดพอดี
เออ
กาน้ำเขาบอกว่าเออใช่
ที่แมวปิดเลยยัง ช่วยดูด้วยเดี๋ยวเน็ตไม่ไป
พี่จะร้องไอ้อันช้าไงไอ้ไอ้
โอ้